เฮ้ย
เพราะว่าต้องไปดูพี่วาก่อนครับ
อ่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้มา อี พี สองนะครับตอนนี้ขึ้นเขาแล้วครับผม
อ๋อหัวหัวหน้าอ่านแล้วเหรอครับ
อัด อี พี สองครับผม
โอ้สุดจริงเออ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  มามามันตรงเข่าเองนะครับหัวหน้า
ใช่
ทิ้งลูกกันหมดแล้ว อี พี แรกยังมีลูกอยู่เลย
<laughs> ลูกตายหมดครับ
เอาเอาโค่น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 
อ้าวอ๋อ
บึ้ม
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวฮนาตาเดี๋ยวเดี๋ยว
ผม
โอ้แตนช่วยไหมมีแตนเขาบอกไม่ช่วยครับช่วยไม่ไหว
<laughs>
มานะโต๊ะโต๊ะโต๊ะหัวหน้าโต๊ะหัวหน้าหัวหน้า
<laughs> เอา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 โอ้
ไม่ได้ มันต้องมันต้องไปด้านทางคุณ ลากหัวเจ้าของมาได้บ่ลากหัวเจ้าของมาทางพี่ได้บ่
ได้ได้ได้
โอ้ ยกล้ออะ
เออลากไปทางนั้นนะเออเออเออแน่แน่แน่ นั่นละทางนั้นแล้วขนาดตาถูกต้องถูกต้องพ่อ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  โอ้เราคอยขึ้นเป็นตาหยานเถอะวะ ไปขนาดตา
โต๊ะหัวหน้า
อู้มันมัน
อ่ะแล้วแล้วแล้วใช้หมอดมือไม่ได้เหรอ
มัน
ได้ได้ครับเดี๋ยวผมลอง
เออใช้หมอดมือดีกว่า เดี๋ยวล่วง
หมดมือขึ้นไหม เออก็ขึ้นพลังอยู่นะเออ ก็บนบอกเว้ยขนาดตา
ผมดูตอนแรกว่าจะลงมาอันนี้ครับแต่ว่าหัวหน้ามาช่วยก่อน
เรียบร้อย
นั่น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 
อ่า
ไปทุกคนไปครับไปโอ้โหเอาแล้วครับผม
ร่วมเลยเนาะ
เออ
มันเออรถอีแตนรถอีแตน
โอ้โหเสียวอะขับมุมมองภายในอะ <laughs>
โอ้ยจริงครับ
โอ้
เนาะ
โอ้โหไปแล้วครับ
โอ้โห
โอ้ ย
จะจะไม่ขึ้นโลงอยู่แล้ว
เฮ้ย เ
ตามดีกว่า ไปไว้ก่อน เฮ้ย
โอ้ยแต่เราก็ไปไวเหมือนกันนะครับ
เอาเอา
ไปเรื่อยๆเนาะ
ไปไปเรื่อยๆแต่ไม่หยุดนะครับหัวหน้า
ไม่
คุมรถง่าย
มีท้อๆ
ก็ไม่รู้
ดีครับ
เล็กน้อยครับ
ไปแบบนี้คุมรถง่ายดี
ไม่รู้ว่าจะจมตรงไหนเนี่ย
ไปจมมีรถไฟเซอร์วิสอยู่ครับ
ดึงโอ้โหยกล้อนะ ไปขับมุมมองภายในน่าจะเสียวกว่ากันนะ เสียวเนี่ยมุมมองภายในมันโยกขวานะครับโอ้โอ้
ใช่ใช่ครับ
ไม่มีกระจกมองข้างด้วยมองไม่เห็นเลย
รถติดครับรถติด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแก่นไปแล้ว โอ้ ทุ่งข้าวสาลีสวยนะครับ
โอ้มีขึ้นตรงภูเขาด้วยครับ
<laughs> ต้องเอารถเกี่ยวมาเกี่ยวเนาะ
อืม
<laughs> ใครจะบ้า
เออเออเออ
เออเบรกเบรกเบรกก่อนนะหัวหน้ายก เดี๋ยวเดี๋ยว เบรกกันนะครับปึ๊บยกล้อไปหนึ่งทีอะ
อีเอ้ย
เดี๋ยว ไปครับไป
ยกล้อไปหนึ่งทีนะ โอ้สุดยอด โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอายกล้อเดียวอะ <laughs> โอ้
อู้หัวหน้าหัวหน้า
เดี๋ยวเบรกเบรกก่อนนะครับหัวหน้า
ถอยหลังอีก
สอนละอี
แล้วก็ยก
โย
ยกล้ออีกไปหนึ่งที
กล้อ เดี๋ยวนะ
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ
ยกล้อยกล้อ
้
โอ้โห
ยกล้อข้างเดียวครับ
ชนตูดกันไปแล้วครับผม
อืมไม่เป็นไรครับฟางนิ่มนิ่ม
ฮะ ขั้นแดงเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่ขั้นนี่ขั้น นี่ดิ
<laughs>
คนฟังให้งัวดิ
อ๋อแฟนแฟนดูใช่ไหมครับ
แฟนดู
โอ
ดูดูดูดิ้
เจอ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 
หัวหัวหน้ายกล้อได้ไหมครับ
เออ
อ๋อ
ยกล้อข้างเดียว
โอ
ยกล้อข้า
้
ซอยแน่ซอยเคยแน่
งเดียว เดี๋ยวผมช่วยครับหัวหน้า
หัวหน้าซอยแน่
ยกล้ออย่างนี้ครับนี่ครับหัวหน้าหัวหน้าอีแตนยกก้อนยกได้นะ
ฮะ
เออ
นี่เดี๋ยว ยกขึ้นแล้ว เฮ้ยหัวหน้าตาอู้ต่อนี่
นี่
โอ้โห
เป็นบาดเสียวให้เด้อเจ้า ตกขึ้นจบเลยได้
แหนบ แหนบแหนบแบบกลับกลับหลังเลยครับ
แหนบแอนเลยครับ หัวหน้าหัวหน้าครับจอดนิ่งๆครับนิ่งๆก่อนครับนิ่งๆก่อน
อือ โอ้ยกล้อยกล้อ
คนนั้นยกล้อเล่นนี่
<laughs>
หนึ่งสองสามอึ๊บ อึ๊บ ได้บ่หน้าตาเฮา
ได้ได้ได้ต้องจับแน่นๆครับต้องจับแน่น
บ่
ต้องจับแน่นขึ้นแล้วครับ
โอ้ ครับ
เจ้าต้องเจ้าเจ้าต้องสิแน่นบ่
เออ
ก็
เออ
จับจับข้างหน้ามันจะ
<laughs>
ตกไหมหัวหน้า
เกือบตกครับ
<laughs>
<laughs> ยกล้อเพลินไปหน่อยโอ้ยหิวเลยนี่ ตกหิวเลยนี่
เดี๋ยวไม่ใช่
อ้อ
ตื้นๆนะครับเนี่ย
ได้ไหมหัวหน้าตาเรา
ได้ได้น่าจะ
ถ้าจับทางนี้ได้ไหมครับจับทางนี้
ไปเลยนะครับ
หน้าได้แล้วหน้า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 
เออเออ
แจ๋วครับ ผมไปแล้ว
เออ เออหัวหน้าตาหัวหน้าตึงดักดึงดักก่อน
หนีก่อนครับ
ตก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 ดึงดักก่อนดึงดักก่อน
<laughs>
โอเคโอเคโอเคครับไปครับ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โฮ อย่างนิ่ม
โอ้โหเป็นหวาดเสียวครับ
ครับเสียพอดี ไปครับไปไป
ลงแล้ว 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 ลงแล้ว
ค่อยนะค่อยนะ
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
ทางทางลงทางลงไม่ทางลงไม่เรียบนะครับ
ลงแล้วโอ้โฮ
ฮะ
ทางลงไม่ค่อยเรียบนะครับนะ
โอ้ยไม่เรียบตลอดเส้นทางครับเนี่ย งานหัวหน้าบอยจะยกเอายกเอา เบรกเป็นยกล้ออย่างเดียวเลยอีแตนเนี่ย
<chuckles>
อุ้ยแต่ไปไวมาก ตุ๊กไปไวมาก
โอ้ตาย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 
เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออหัวหน้าตา
อ๋อ
เออ
หัวหน้าตาหัวหน้าตาหัวหน้าตาโอ้ต้องเหยียบต้องรีบเหยียบครับมันจะโค่นไปไปครับตามรถอีแตนไม่ทันแล้วครับ รถแรงรถอีแตนที่สุดคือที่แรง
หนีไม่ทันนะครับหัวหน้า โอ้โฮ
ไปครับผมไป
ต้อง ผมต้องลัดโค้งครับ
<coughs> รถอีแตน
เออควบ
<laughs> รถอีแตน <laughs> เห็นไหม
ควบแล้วครับ
ฮะ เอา
ควบครับ
อ้าว
เอายกล้อไปหนึ่งสเต็ปโอ้โหโคตรโห
โอ้ คว่ำอีกแล้ว
ดยกล้อใส่กันนะผม
<laughs> หัวหน้าจะยกล้อเหรอ <chuckles> โอ้ ผมยกล้อขึ้นเนินอะ <laughs>
อู้ตุ๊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 เฮ้ยเฮ้ยพี่ส้นเพิ่นเลย เอาเอาเอา
อ้าวๆ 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 อือ
ยกล้อขึ้นเนิน
ละ ละชน ละชน
จังหวะนี้หงายท้องไปแล้วครับผม
ได้ไหม?
หงายท้องครับโอ้ไม่ลงเลยครับยกล้อเพลินเลยยกล้อเพลินเลย
ทำกับผมอย่างงี้ได้
เหมือนเมาฟ้าหมุนครับ
ยกล้อ ลงไหม
โอ้โฮ <chuckles> ยืนงง
ถ้าถ้าดึงตรงนี้มันจะลงไหมเฮ้ยจะเฮ้ยทะลุไปไหนผมทะลุไปไหนวะ
โอ้ เกือบเกือบ
<laughs>
<laughs> อยู่ในฟางเปล่าครับหัวหน้า
เออผมติดฟาง
<laughs>
ว่าหน้าหน้าดันหน้าดัน
ได้ ได้ ได้ไหมครับผม?
เดี๋ยวครับผมดันหนึ่งสองไป เอาเอาเอา
โอ้ปินปินปินกับพื้นแล้ว
โอ้โฮ
ดึงคอก็ไม่ได้เนาะ
ใช่ ใช่ครับ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
อ้าว แรง ๆ ปล่อย ปล่อย
เดี๋ยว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 ผมไป
ดึงดึงมา ดึง
ดึงดึงเดี๋ยวผมไป อิงแนบไว้
อา
ดึงเออไม่แนบ
ได้แล้ว
อ้าวได้ได้ได้
ไม่แนบเออ
ได้ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว ขึ้น ขึ้น
อู้อู้อู้อุ้ยอุ้ยดูไม่ได้ซูนนะครับไม่ได้ซูนอะไรนะครับผม
โอ้โฮ สุดยอดครับ
โอเคอย่าไปขนเยอะแค่นี้ก็ฮาลำบากแล้วครับแค่นี้ก็จะตายกันอยู่แล้วไป
โอ้โฮ
ไปขนแบบมีลงมีลูกมันก็ตายพอดีขนาดไม่มีลูกก็ยัง จอดกลางทางตั้งหลายที
หมดใช่ไหม
ใช่ ใช่ อืม
ฮะ เออแป๊บนึงดู อัดวิดีโออยู่ เฮ้ยจะตก
<laughs>
โอเคทุกคนน่าจะต้องไปแล้วล่ะครับโอ้ย
โอ้ โอ้โฮ
บายบายครับบายบายสวัสดีครับ
<laughs>
<laughs>
โอ้คุณคุณตกเออกระจกรถผมกระจกรถผม
โอ
อา
โอ้ไม่โดนด้วยครับ
ทำไมคุณจะเอาขึ้นรถกันได้ครับเนี่ย เออใครชน
อืม ยกไปเลยเราอะ ยก ยกยก
หัวหน้าหัวหน้าขึ้นได้ไหม
เดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ครับ
อืม โอ้โหเจ้าอะไรมันอยากใส่แต่กระบอกจนน้ำเจ้าจนรถหัวเรียนลงอันนี้ นี่อย่าง
เหมือนภารกิจกำลังขึ้นอยู่เนาะนะ
ขึ้นนะครับคิดว่า
ขึ้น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 นะครับ
เกินข้างหน้าโอ้ถ้ามันไม่เป็นไรครับพนาตะ โอเคทุกคน น่าจะ ไม่ไหว
ขึ้นแล้วครับน่ะ
แล้วเราจะขึ้นยังไงครับพอเนี้ย
โอ้โดนขังแล้วครับ
ฮะ
ไม่มีทางไปแล้วโดนหัวหน้าโดนขัง
โอเคทุกคนไว้เจอกันรอบหน้าครับตกไปนี่ครับผม
<chuckles> โอ้ มัน มันมากครับหัวหน้า